3. จุดทรวงอก ประกอบด้วย3ท่าย่อย 1. บิดไปทางซ้าย หายใจเข้า บิดไปทางขวา หายใจออก จิตวางไว้ที่กลางทรวงอก 2. แยกแขนออกทั้งสองข้าง ดึงศอกไปข้างหลัง แล้วหุบเข้ามาด้านหน้า หายใจเข้า เมื่อแยกศอก หายใจออก เมื่อหุบเข้ามา จิตวางไว้ที่กลางทรวงอก 3. มือจับกัน และล็อกเอาไว้ โยกข้อศอกขึ้นบน ลงล่างสลับกัน จิตวางไว้ที่กลางทรวงอก